สวัสดีค่ะ มีข่าวที่กำลังเป็นกระแสมานำเสนอ ตำรวจสถานีตำรวจภูธรลำดวนไม่เชื่อคำให้การอดีตทหารเขมรชุด BHQ ที่อ้างว่าปลดประจำการนานแล้วไม่ได้เป็นสายลับพบชุดทหารปืนในบ้านรอทหารไทยสอบเพิ่ม ข่าวด่วน จากกรณีที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรลำดวนอำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ เข้าควบคุมตัวชายชาวกัมพูชาอายุ สามสิบหก ปีได้ที่บ้านของภรรยาชาวไทยอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีในพื้นที่หมู่เก้า ตำบลศรีภูมิ จากการตรวจค้นภายในบ้านพบอาวุธปืนหนึ่งกระบอกพร้อมเครื่องแบบทหารกัมพูชาหลายชุดติดยศร้อยเอก และมีตราสัญลักษณ์ BHQ ซึ่งเป็นหน่วยองครักษ์พิทักษ์ฮุน เซน ตำรวจจึงสงสัยว่าอาจแฝงตัวเพื่อรายงานความเคลื่อนไหวทางทหารของฝั่งไทยให้กับทางกัมพูชา พันตำรวจเอกอสดในป้องกันผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรลำดวนเปิดเผยว่า ก่อนหน้านี้มีคำสั่งให้ตรวจสอบแรงงานต่างด้าวในพื้นที่กระทั่งพบความผิดปกติของสองสามีภรรยาคู่นี้ที่ไม่มีงานทำแต่ใช้ชีวิตอยู่มีกินเหมือนชาวบ้านทั่วไป ผู้ต้องหาให้การเบื้องต้นว่าเคยเป็นทหารกัมพูชาและปลดประจำการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นสายลับอย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ยังไม่ปักใจเชื่อเพราะพบว่ามีการเดินทางเข้าออกไทยกัมพูชาหลายครั้ง โดยล่าสุดเพิ่งเดินทางกลับจากกัมพูชาเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาก่อนจะเกิดเหตุปะทะชายแดนจึงเตรียมประสานฝ่ายทหารเข้าสอบสวนเพิ่มเติม ขณะที่ภรรยาชาวไทยระบุว่าไม่ทราบว่าสามีเป็นทหารหรือไม่และไม่รู้ว่าเครื่องแบบที่พบในบ้านมาจากไหน ทั้งคู่รู้จักกันเมื่อประมาณสามปีก่อนที่พัทยาและมีลูกชายด้วยกันหนึ่งคน โดยยอมรับว่าสามีเดินทางไปมาระหว่างไทยกับกัมพูชาเป็นประจำและหลังย้ายมาอยู่บุรีรัมย์ร่วมหนึ่งปีก็ไม่ได้ทำงานใดๆทั้งสิ้น ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ